สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำซุปเห็ดแชมปิญองค่ะ เดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องกันก่อนนะคะ อย่างแรกนะคะเราจะมา หั่น หัวหอมใหญ่ค่ะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ วิธีการนะคะเราจะ หั่นเขาให้เป็นเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ซอยค่ะ ต่อมากระเทียมจีนนะคะ บุค่ะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นมันฝรั่งค่ะ หั่นตามแนวยาวนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาหั่นเห็ดแชมปิญองกันค่ะ ก้านนะคะใครจะเอาออกก็ได้นะคะ แต่เราไม่เอาออกค่ะ เพราะว่า เสียดายค่ะ หั่นเขาเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาผัดกันค่ะ เปิดเตานะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่หอมหัวใหญ่ค่ะ เกลือค่ะ เกลือจะทำให้หอมหัวใหญ่ของเราสุกเร็วขึ้นค่ะ อันนี้ใส่ไปเลยนะคะ ไม่ได้รอให้เตาร้อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่กระเทียม ที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอะค่ะลงไปค่ะ กระเทียมสับค่ะ พอเริ่มมีกลิ่นหอมนะคะ เราก็ใส่ มันฝรั่งลงไปค่ะ พอมันฝรั่งนะคะ เริ่มมีสีเกรียมๆนิดนึงนะคะ เราก็ใส่เห็ดแชมปิญองลงไปค่ะ พอทุกอย่างสุกแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำ เอ่อสิ่งที่เราผัดเมื่อกี้นะคะ มาใส่หม้อค่ะ นี่ก็คือกระทะที่เราผัดเมื่อกี้นะคะ เราเอาน้ำเปล่าใส่ลงไปค่ะ เพื่อที่จะล้างคราบ ไขมันนะคะ แล้วก็พวก กลิ่นเห็ด นะคะ ที่เราผัดเมื่อกี้อะค่ะ ออกค่ะ เสียดายค่ะ แล้วก็พวกเนื้อเห็ดที่ติดอยู่อะค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เอาน้ำในกระทะนะคะ มาเทใส่หม้อค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะต้มเขาค่ะ แล้วเราก็จะใส่สมุนไพรลงไปนะคะ อันนี้จะเป็นพาสลีย์ค่ะ พาสลีย์แห้งนะคะ bay leaf ค่ะ ออริกาโน่ค่ะ เราจะต้มเขานะคะ เป็นเวลา ยี่สิบ นาทีค่ะ ตอนนี้เราก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอา bay leaf ออกค่ะ ทิ้งไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ นมสดค่ะ อันนี้เป็นนมวัวนะคะ ถ้า ใครไม่ใช้นมวัวจะใช้เป็นนมพืชแทนก็ได้ค่ะ นมอัลมอนด์ หรือว่านม หรือว่าจะเป็นนม พิสตาชิโอ หรือว่า นมข้าวโอ๊ตก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่พริกไทยดำค่ะ เกลือนิดนึงค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเรานำเขาไปปั่นค่ะ เครื่องปั่นแล้วเครื่องนี้ปั่นได้ทีละนิดเดียวนะคะ สำหรับซุปเห็ดแชมปิญองนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ